สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube เด้อค่ะเด้อ สวัสดีเพื่อนๆทางเมืองไทยเมืองนอกเด้อค่ะเด้อ อันมื้อนี้ป้าศรีก็พาพ่อใหญ่มาฉีดยาโรงพยาบาลเขาสมิงเนาะ ฉีดยาแล้วก็เลยไปซื้อขี้ไก่ค่ะ เลยไปซื้อขี้ไก่อยู่อั่นในตัวอำเภอค่ะ ซื้อขี้ไก่มาใส่ต้นเงาะค่ะพี่น้อง มาซื้อขี้ไก่แล้วขับรถกลับมาดีๆแอร์ดับวูบลงไปแหม แล้วก็ไม่เย็นเลย ทำยังไงก็ไม่เย็น ปิดแอร์
ถุงละยี่สิบสองบาท
อิหยังเฮ็ดแล้วก็บ่เย็นเนาะ แล้วขับรถผ่านหน้าอ่าร้านซ่อมรถมาก็เลยแวะค่ะ แวะให้เพิ่นเบิ่งแอร์รถให้ เพิ่นว่าแอร์รั่วเพิ่นว่า แอร์รั่ว ต้องต้องทำการซ่อมเพิ่นว่า ต้องทำการซ่อมต้องรื้อดูตรวจดูสภาพของแอร์รถเพิ่นว่าเนาะ ถ้าไม่รีบทำมันจะเสียหายมาถึงคอมแอร์เพิ่นว่าเนาะ อั่นป้าศรีก็เลยบอกเพิ่นว่าเอาเฮ็ดโลดเนาะ ทำเลยทำเลยเนาะ เพราะว่าคันบ่เฮ็ดมันก็ไปบ่ได้เพราะมันร้อนพี่น้อง ร้อนจนปวดหัวเลยแหม เนี่ยช่างเพิ่นก็ถอดอิหยังบุออกมาเฮ็ดเนี่ย ออกมาเป่ามาล้าง ถอดออกมาเป่ามาล้าง เพิ่นว่ามันจั่ง มันจั่งสิบ่เสียหายมาฮอดคอม คอมแอร์ค่ะ นี่ค่ะ พี่น้องจ๋า มีตั้งแต่เรื่องเสียเงินเนาะ เนี่ยพ่อใหญ่เนี่ยไปฉีดยาจากโรงบาลมาแล้ว ก็เลยต้องมานั่งท่าอยู่ชั่วโมงกว่าเนี่ย นั่งอยู่ในร้านซ่อมรถชั่วโมงกว่า ชั่วโมงครึ่งเลยค่ะ